อุ้ย พี่น้องเอ๋ย เห็ดระโงก แม่นบ่ครับนี่
แม่นจ้ะ เห็ดระโงกเหลืองค่ะ
เห็ดระโงกเหลืองครับ อัน อันทางพู้นเด้อ อันนี้มือนี่ อัน อันสกอตไบรท์เด้อเหลืองๆนี่ ปื๊ด อันนี้คือเราบ่ได้ล้างครับ อันนี้ใส่ถุงไว้ให้แบบนี้คือบ่ได้ล้าง เอาเมือล้างเองนะครับพี่น้องครับ แต่เพิ่นก็ลดราคาให้อยู่ อุ้ย ปลาสดๆใหม่ๆเด้ ปลาตอง งานจักจั่นนี่หนึ่งร้อยนะครับ จานละหนึ่งร้อยจักจั่นงามๆเลยละซ้อยพี่น้อง ยังดิ้นดุบดับดุบดับอยู่เห็นบ่เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ อืม ผมซูมให้เบิ่ง ข้างในยังมีชีวิตอยู่ได้นี่ อืม พี่น้อง อืม ตีออกมาดู ตีออกมาก็เหลืองอ้วยซ้วยนอนอยู่คือหมูน้อยนี่แหละครับ อืม ปลาสดๆใหม่ๆ ตลาดพรเพชรนี่ต้องมาด้านหลังตลาดเด้อครับเด้อนี่ เออ งามขนาดเลยปลาก็ได้ อืม เอาไปปิ้ง เอาไปทอด สุดแล้วแต่มักแบบใดพี่น้อง อืม สวัสดีครับผู้บ่าวผู้สาวผู้เฒ่าเด็กน้อย เสียงว่าใจๆมาแล้วครับ ลุงปีเตอร์เลาะเซาะแซบนะครับ วันนี้ครับมาเลาะฮอดตลาดพรเพชรจังหวัดมุกดาหารอีกครั้งหนึ่งครับพี่น้องครับ เดินทางมาทำธุระกันเลยได้แวะเข้ามาเบิ่งแนวอยู่แนวกินนะครับ เดี๋ยวพี่น้องจะได้เห็นบรรยากาศไปกับพร้อมๆกับลุงปีเตอร์เลย เดี๋ยวสิพาเลาะย่างเบิ่งให้เกือบทั่วพุ่นละไปนะครับ ว่ามื้อนี้มีอิหยังเด็ดนะครับ เห็ด โว้ได้การเลยครับ เห็ดระโงกเหลืองนะครับ ตอนนี้กำลังออกมาบักคักๆเลย ไป เดี๋ยวลุงปีเตอร์สิพาย่างไปเบิ่ง ตามมาครับ อุ้ย พี่น้องเอ๋ย เห็ดระโงก แม่นบ่ครับนี่
แม่นจ้ะ เห็ดระโงกเหลืองค่ะ
เห็ดระโงกเหลืองครับ อัน อันทางพู้นเด้อ อันนี้มือนี่ อัน อันสกอตไบรท์เด้อเหลืองๆนี่
แม่นค่ะ สกอตไบรท์
นี่ อันนี้สกอตไบรท์เด้อ
ล้างง่าย
บ่แม่นเห็ดระโงก พู้นเห็ดระโงกพู้นน่ะ ป๊อดโธ่ คือเขาไปเก็บมาแต่ไสนี่ คือหลายแท้
เขากินมาแต่ภู
อันนี้โลเท่าใดนี่ มื้อนี้
สามร้อยห้าสิบจ้า
สามร้อยห้าสิบบาทเด้อพี่น้อง
สีเหลือง
เห็ดระโงกเหลืองๆนี่แหละครับ งามๆเลยครับพี่น้องเอ้ย สามร้อยห้าสิบบาทครับ อันนี้คือดูแลอย่างดีครับบ่ต้องห่วง นี่ครับพี่น้อง มีทั้งเห็ดระโงกเหลือง เห็ดระโงกขาวเนาะ นี่เด้อพี่น้องเด้อ อุ้ย คักขนาดนี้ เห็ดระโงก อันนี้เห็ดระโงกขาวนะครับเนาะ อ๋อ
จ้า
เห็ดระโงกขาวพี่น้อง
โอ้ขาวเหลืองรวมกัน
มักแบบใดพี่น้องเอ๋ย มักแบบใด มักแบบใดก็เลือกเอาโลดนะ จานน้อยจานใหญ่ ราคาเท่ากัน จานละเท่าไหร่ครับเนี่ย
นี่จานละร้อยนี่ร้อยห้าสิบ
ว่าง่ายๆว่าข้างหลังเนี่ยจานละร้อยนะครับพี่น้องครับ
อันเหลืองจานละร้อยห้าสิบ
ข้างหน้านี่ ร้อยห้าสิบบาท
อ่ามันเป็นสีเหลือง
อืม มันออกเหลืองๆ ใหญ่
อันนี้เป็นรวมจานละร้อย
อืมใหญ่กว่าหมู่ แล้วก็เหลืองอย่างเดียวก็รอ มันกินอยากกินแมงก็มาเอาเลยนะครับนี่ จานเท่าไหร่ครับแมงนี่
ร้อยหนึ่งค่ะ
จานละร้อยคือกันพี่น้องเอ้ย อืดครับ นะ ฮวกครับ ฮวก ฮวกก็มี ลอก็มีเด้อครับ เออ มักลอก็เอาลอครับ มักฮวกก็เอาฮวก พู้นน่ะ ปื๊ด เต็มกะละมัง เห็ดระโงกนะครับเนี่ย เห็ดระโงกนะ เออ ลุงปีเตอร์พามาเบิ่งของอยู่ของกินนะครับ ตลาดพรเพชร แมงแคงก็ยังพอมีได้กินอยู่เด้อครับเด้อ ผู้ใดที่ถามลุงปีเตอร์นะครับ สวัสดีครับ น้องสาวครับ ผู้ใดที่ถามลุงปีเตอร์ว่ามีแมงแคงบ่นะครับ ให้มาตลาดพรเพชร จังหวัดมุกดาหารนะครับ นี่แหละ เข้ามาในนี่ล่ะ มันมีแมงแคงอยู่นะ แต่ว่าแมงแคง แมงแคงจิกยังบ่มี ยังมีอยู่เนาะ มีนี่เนาะ
มันเป็นปีกไว้นะ
เออ นี่พี่น้อง มันอยากใหญ่แล้วเด้ อืม มันเริ่มใหญ่แล้วนี่ครับ นี่ งาม คือน่ะเห็ดระโงกพี่น้อง เบิ่งดูนี่ ออนซอนบ่ล่ะไทเจ้า อืม เอาไปแกงเนาะ ได้การ
ว่ามันมาใหม่
ครับ มาใหม่ๆเลยครับเห็ดระโงกนี่พี่น้อง ตลาดพรเพชรนะครับ ตลาดพรเพชร เมืองมุกดาหารนะครับ เปิดบริการกันตั้งแต่พุ่นละ สิบโมงปลายๆพุ่นละ หอยโข่งว่าซั่นว่า
โอ้
กิโลละร้อยคุณแม่
หอยหอม
แม่ หอยโข่งเอาไปเฮ็ดหยังกินจั่งแซ่บ
จากแม่กินบ่ได้มันพิษกระเพาะ
โอ้ หอยนี่พิษกระเพาะบ่แม่
เออพิษกระเพาะมันแน่นเขากินน้ำแน่น
โอ้ กินแล้วมันอืดบ่แน่นโอ้
อืด มันหอยมันบ่บ่ได้ย่อยคือกินปลาได้
หอยมันบ่ย่อยเนาะโอ้ บ่
กินปลามันย่อยง่ายลูกเอ้ย้
โอ หอยโข่งโลละร้อยเลยครับเด้อ เพิ่นขายนะครับ
ร้อยหก
ไข่ลูกเป็ดก็มีเด้อพี่น้องเด้อ อืม อยากกินหยัง
บางบทหาบางหัน
อันนี้หอยหอม
เออ
หอยหอมนี่แม่เป็นจั่งใดแซ่บอยู่บ่หอยหอม
แซ่บแล้วยายกินเรื่อยอยู่นี่
บ่หอยหอมนี่แซ่บบ่
แซ่บ
เฮ็ดจั่งใดกิน
ต้มน้ำเดือดๆใส่เกลือใส่ส้มมะขามใบมะขามนี่เนาะ
อ้อ ต้ม ต้มใส่เลย
เขาก็เอาลงไปใส่น้ำร้อนๆน่ะแหม
ครับ อืม
บัดที่นี่อันนี้อัน
ต้มเพิงเด้อ
บ่ต้มเหิงนี่นี่มันสิแงะขึ้นมานี่
อืม ครับ ๆ
แงะขึ้นมานี่เฮาจะถอนง่ายได้นี่
ปงโลด
อ้อ
แต่ว่าใส่ไม้จิ้มอยู่หรอกหวะ
ครับผม
ซอยแจ่วแล้วก็จิ้มจ้ำ
ยายกินตลอดเลยนี่นี่
โอ้ กินกับแจ่ว
ยามฝนตกมานี่ยายเอาเลยในข้างบ้านน่ะ
มันมีมาเลยบ่ หอยหอมนี่
มีมันเกิดมาแต่ใด
อยู่นำสวนยาง
โอ้ หอยหอมกิโลละร้อยหกสิบบาทนะครับพี่น้องครับ
อืม
แม่น
คอยน่ะขายหน่วยละบาท
อืม หน่วยละบาท โอ
แต่อันไห้นถูกอันไหนแพงบัดนี้
ฮ้วย ก็หน่วยละบาทแล้วมันก็ดีได้ราคาดีกว่าเนาะ
บ่ว่าติ
ว้าย ว้าย
ร้อยหน่วยก็บ่ได้อันสิน้อยปานใดได้ล่ะแต่แต่ว่าอันมีหน่วยใหญ่หน่วยน้อยหั้นนะพูดถึงนั่น
นั่นแหล้ว ครับสลับกันเนาะ
แม่นนี่คือคือคือตัวแม่มันเนาะ
ไสครับตัวแม่เบิ่งไปใดแม่
นี่แหละตัวแม่มัน
ตัวแม่นี่ลายลายบ่
แม่น
อืม
แต่ว่าตัวผู้มันได้นี่น่ะ
ครับเบิ่ง
แต่มันเกิดดนอยู่
ฮ้วย
เกิดดนแน่นี่
เพื่อสิได้กินเนาะ
เพื่อสิได้กิน
พอแรงเดะนี่เป็นนับอายุ
เกินอันมีมีอัน ขี้ไข่ในน้ำขี้ไข่ขี้ดินนะนะมันมามาติดมา
เอายังบ่คะ
อ๋อ
เกาะในเขียวๆน่ะนะ
ครับผม
โอ้ยนาไปตาแผกหักตาแพงเลย
อืมโอ้เนาะ เป็นตาคักเนาะ อึ่งก็มี อันนี้อึ่งเนาะนี่เนาะแม่
อึ่งอันนี้อึ่งเข้า
อึ่งอึ่งเผาบ่นี่
คนย่างแหละเนาะ
เพิ่นย่างไว้ให้เรียบร้อยแล้ว
แม่น
อืม คันบ่ย่างย้านย้านบ่กล้ากิน
ก็น่าแซ่บอยู่
อันนี้เด้จักปีแล้วอันนี้น่ะ
สามสิบสามจ้ะ
สามสิบสามแล้วเนาะ พอกินยี่คือหอยนี่อยู่บ่แม่ สามสิบสามแล้วเดะ
โอ้ยมันเกิดโดนแล้ว
<laughs>
จ้า
หอย
โอ้ยกดำเลยเนาะ
จ้า
แม่ค้าข้อยขอบคุณหลายๆครับแม่ ขอบคุณหลายๆครับ
จ้า
อยู่อยู่บ้านใดนี่น่ะ
ว่าเสียไปลงกัน เสียไปลงใส่ได้นี่เนี่ย
ฮ้วย ลงอั่น
คนแล้วอยู่ตำบลวันบาก
ทั้งตู้เย็นทั้งหม้อนึ่งทั้งแม่นหยังน่ะ <laughs> ยูทูบยูทูบ
ยายอยู่หนองบอน
หนองบอน
บ้านหนองบอนอยู่ใกล้ของพัฒนานี่นะตำบลบ้านบากพุ่นนะ
อ๋อ อ๋อ
มาเยี่ยมญาติญาติอะหมอเพิ่นบ่ให้อยู่
โอ้ เอ้า
ญาติคือพี่สาวเองนี่นะ
ห้ามอยู่
อันนี้ก็พี่สาว
เราก็มาเยี่ยมแล้วก็เมือ
แม่นหมอเพิ่นรับผิดชอบ
เอ้าขอให้อยู่ดีมีแรงเซาไวไวเด้อ
จ้า
จ้า ขอบคุณหลายๆแม่ครับผม
จ้า
นี่แหละครับบรรยากาศตลาดพรเพชรนะครับพี่น้องครับ อืม ตลาดพรเพชร อืม หมากพริกหมากพาย มีครบเบิด ผักหญ้าผาจี นี่ของอยู่ของกินบ้านเรานี่พี่น้องเอ้ย อู้ย ปลาสดๆใหม่ๆเด้ ปลาตอง อืม ปลาตองแล้วก็ปลาโจกนะครับ อันนี้ปลาโจกแท้นะแม่เนาะ ปลาโจกแท้เด้ครับนี่ ครับ มันบ่แม่นปลาโจกหลังเขียวเด้ ปลาโจกแท้ๆเลยนะครับ คนขายก็ของแท้นะฮะ ของอยู่ของกินเพียบนะครับ ตลาดสะอาดสะอ้าน เออ แนมเบิ่งนี่ โอ้ย อ้อยซ้ออยู่พี่น้องเอ้ย นี่เบิ่งนี่ เห็นไหมครับ นะ สะอาดอีหลีครับ ตลาดพรเพชรนี่ พี่น้องมายามใดบ่ผิดหวังดอกนะครับ เลือกซื้อเลือกหาแนวอยู่แนวกิน นะ แม่ค้าแม่ขายก็ยิ้มแย้มแจ่มใส ผลไม้รากไม้ก็มีอย่างดีครับพี่น้องเอ้ย เงาะก็กิโลละร้อย เอ้ย สามโลร้อยพู้นเดะ อืม นะครับ ซี้นแห้งก็มีเด้อนี่ ไส้กรอกอันนี้ อืม ซี้นแห้ง อืม หมูแห้งก็มี เนื้อแห้งก็มี พ่อค้าก็หล่อคือเก่า อืม ไล่แมงวันช่วงนี้ <laughs> เออ ทางหลังขนมครก ไปเดี๋ยวสิพาย่างไปเบิ่งทางฝั่งพู้นพี่น้อง นี่ครับคือบรรยากาศของตลาดนะครับ ซึ่งท่านผู้ใดมาที่มุกดาหารนะครับ บ่แวะมาที่ตลาดพรเพชรบ่ได้เด้อนะ พ่อค้าก็หล่อครับเบิ่งนี่ โอ้ จ้างเอาดาราบ่มานามาล้างเห็ดนี่ เออ สงสัยสิจ้างเอาดารามาล้างเห็ดครับพี่น้องครับ เห็ดระโงกเด้อครับนี่เด้อ เห็ดระโงกเหลืองนะครับ ดาราทั้งดารานางเอกกับพระเอกนะครับ พู้น โอ้ย มาหล่อแท้ ปื๊ด อันนี้คือเราบ่ได้ล้างครับ อันนี้ใส่ถุงไว้ให้แบบนี้คือบ่ได้ล้าง ย้านพี่น้องเข้าใจว่ามันสะอาดโพด ก็เลยใส่ถุงเลยเนาะ เอาเมือล้างเองนะครับพี่น้องครับ แต่เพิ่นจะลดราคาให้อยู่นะครับ อันนี้ถุงละสองร้อยเด้อครับนี่นะอ๋อบักใหญ่หนึ่งเนาะเห็ดระโงกได้หยังกินเนาะหั่นน่ะก๋วยเตี๋ยวบ่
เจียวแห้ง
โอ้ก๋วยเตี๋ยวแห้งแม่ค้าก็งามๆเด้อพี่น้องเด้อมาอุดหนุนได้นะครับนี่ลุงปีเตอร์มักขนาดนี้ตลาดพรเพชรนี่ว่าง่ายว่ามายามใดต้องแวะมาเบิ่งครับเพื่อให้พี่น้องเฮานะครับทั้งชาวไทยชาวลาวชาวต่างชาติแดนไกลอเมริกาก็ดีครับออสเตรเลียก็ดีนะทางโซนยุโรปก็คักได้พี่น้องเอ้ยนี่เห็นบ่แนวอยู่แนวกินนี่อย่าอย่าสุกลืนน้ำลายน้ำนะเบิ่งซื่อๆเด้อ <laughs> ให้เบิ่งซื่อๆให้เบิ่งซื่อๆคันอยากซื้อนะครับลองทักทายมาถามลุงปีเตอร์เบิ่งครับให้ซื้อแล้วฝากไปให้นี่ได้อยู่บ่เนาะอืมมันส่งไปได้บ่อันนี้นางจักจั่นเด้อพี่น้องเด้อนางจักจั่นนี่หนึ่งร้อยนะครับจานละหนึ่งร้อยนะครับนางจักจั่นงามๆเลยเอาซ้อยเนาะเฮ็ดไว้นี่โอ้ยงามเด้อครับคักขนาดอู้หั่งต่อบ่นี่มันสิเริ่มเป็นหั่งแมงวันแล้วเด้อนี่เด้ออืมหั่งต่อนี่บ่อยากเป็นหั่งต่อแล้วอยากหั่งเป็นหั่งแมงวันยังบ่ได้ตายเด้อครับพี่น้องครับพี่น้องเบิ่งดีๆเด้อนี่ข้างในนี่ยังดิ้นดุบดับดุบดับอยู่เห็นบ่เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่อืมผมซูมให้เบิ่งข้างในยังมีชีวิตอยู่ได้นี่อืมพี่น้องโอ้คักขนาดพุ่นน่ะอืมตีงนุ่มนับนุ่มนับนุ่มนับอยู่พี่น้องไอ้เบิ่งนี่คือหั่งต่อนะครับอืมอะไรวะอืมได้การครับอันนี้เห็ดน่าจะเป็นเห็ดยูคานะอืมคันจำบ่ผิดเริ่มเรียนรู้เรื่องเห็ดเนี่ยจักหน่อยนะครับแล้วก็จิหล่อนะครับทั้งจิหล่อทั้งจิบ่หล่อนะมีครบเบิดครับมีผักหวานพี่น้องเป็นไดของกินเฮาได้การเลือกเอาโลดนะบ่ผิดหวังนะครับผักหวานใส่เห็ดก็ได้หรือสิเป็นหวายก็ได้ครับพี่น้องครับเพิ่นปอกให้พร้อมครับถ้าถ้าผู้ใดบ่มักปอกบอกเพิ่นเด้อครับอืมนี่อันนี้ยังบ่ทันปอกครับอันนี้ปอกให้ถ้าอยากเอามือปอกเองอยากยากอยากลำบากก็บอกเพิ่นนะเนาะบ่ยากเนาะแม่ค้าเนาะอืมบอกได้บอกได้แม่ค้าว่าอืมถ้าอยากลำบากแล้วบอกนะครับถ้าอยากสำบายแล้วซื้อแบบนี้เมื่อโลดนี่ใส่ถุงมาให้เรียบร้อยนะครับอ้อยซ้อยอยู่อืมพี่น้องของอยู่ของกินร้านทางพี่บัดคักเห็ดแน่น่องงัวแน่
บ่แน่
พวกนมก็มีเด้อครับผู้ใดขาดนมก็มาเอาอยู่นี่อืม
งามๆมาเอา
เออนมใหญ่ๆนมขาวๆเลยอวยซั่วอยู่ <laughs> อืม
อืมความ
อันนี้น้องครับน่องออกเองน่องงัวหอยครับหอยใหญ่ขนาดนี้ร้านนี้อืมรวมหอยว่าซั่นเอาไปบ่ขายหยังเลยนอกจากหอยนะครับมานี่ได้เลยนะครับครับศูนย์รวมหอยนะ เออ อันนี้หอยหยังแม่นี่
หอยเดือ
โอ้ อันนี้หอยเดื่อเนาะ
หอยหอม
นั่นหอยหอม มันจะคือๆกันแต่ว่ามันหน่วยใหญ่หน่วยน้อยเนาะแม่เนาะ
หอย ร้อยหนึ่งค่ะ
หอยเดื่อกับหอยหอมนะครับ หอยหอมนี่ก็แบบสดๆนะ เดี๋ยวผมจะซูมให้เบิ่งมันไต่อยู่ครับนี่พี่น้อง อืม มันกำลังเดินทาง
เอาอะไรไหมคะ
อืม
หอยหอม หอยโข่งไหมจ๊ะ
อืมพี่น้อง สดๆใหม่ๆเด้อครับเด้อ หอยนี่เด้อ กำลังเดินทางกำลังไต่อยู่นี่ครับพี่น้อง สำบายใจได้เลยครับ อืม บ่มีครับหอยเน่าหอยตายน่ะ เราเอาแต่หอยเป็นๆหอยสดๆนะครับมาขาย พู้นน่ะ อันนี้หอยโข่งครับพี่น้อง กิโลละสองร้อยยี่สิบบาท ร้อยยี่สิบบาท หอยโข่ง โลละร้อยยี่สิบบาท เสื้อทีมเขาเนี่ยครับ ใส่เสื้อทีมได้มาขาย <laughs> เออ ขายดีอยู่บ่ช่วงนี้
บ่ปานใดครับ
บ่ปานใด
คนบ่ค่อยหลาย
คนบ่มาแม่นบ่ น่า เว้าแล้วเขาเจ้าไปเบิ่งกันทหารบ่อยู่ชายแดนบ่ เนาะ <laughs> เออ เออ เขาไปอยู่ชายแดนหมดแล้ว เขาไปเป็นกำลังใจให้ทหาร
ก็ไปช่วยรบ
เนาะ ทางนี้ปลาเด้อครับนี่ ปลาย่อนบ่นี่เนาะ ปลาย่อนปลาเยินไปจั่งซั้นล่ะนะพี่น้องเอ้ย แมงแคงแมงคางไปจั่งซั้นล่ะเนาะ อืม เออ มีการพิสูจน์หลักฐานพร้อมในทางนี้ ดมด้วยนะครับ มีการพิสูจน์หลักฐาน อืม นั่น คันกินแบบนี้มันเป็นตัวตัวผู้ตัวแม่
เป็นตัวผู้ค่ะ
โอ้ คันกินแบบนี้คือตัวผู้บ่ มันเป็นจั่งใดออกกลิ่นจั่งใด กลิ่นมันตัวผู้ กุยกุยบ่ มันกุยอยู่บ่
หอมหอมจ้ะ
หอม ห่วยห่วยห่วย ใส่แม่ค้ามาดมมึงดูหั่นน่ะ มันเป็นจั่งใดอยากรู้นี่นะ อืม ลุงปีเตอร์ก็ดมคือกันนะพี่น้องเอ้ยครับ บ่ได้ค่อยได้กินปานใด อืม เห็ดระโงกนี่ก็บ่ต้องดมของเพิ่นเด้อครับเด้อ แล้วก็บ่ต้องกดครับบ่แม่นบักทุเรียน <laughs> โอ้โฮ นี่ครับหนังฝรั่ง อันนี้หนังญี่ปุ่นนะ มันอยากน้อยๆนะ สั้นๆ อันยาวๆใหญ่ๆแบบนี้หนังฝรั่งครับพี่น้อง นี่หายห่วงเลยครับ มาตลาดพรเพชรนะครับพี่น้องครับ ตลาดพรเพชรสิมีอาหารพื้นบ้านนะครับ อาหารป่า ว่าสิเป็นแมงแคงเป็นโตต้อนะครับ อืม มีครบเบิดเลยพี่น้องเอ้ย อยากกินหยังพี่น้องมาเลือกเอาเด้อนะครับ คันอยากได้ปลางามๆนะครับ คุณนายทหารนี่ก็ต้องมาเอาร้านนี้ครับ เพราะว่าเพิ่นเรียงเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับนะ อืม บ่คือร้านอื่นนะครับพี่น้อง เพิ่นสิเรียงเป็นระเบียบนี่นะ เข้าแถวจึ๊ดเลยนะพี่น้องนะ <laughs> เออ บ่เพิ่นบ่ได้เพิ่นบ่ได้ไปอั่นเป็นเจ้าหน้าที่อยู่แถวๆชายแดนหรอกครับ เพราะว่าเพิ่นเกษียณราชการแล้วนะ <laughs> เออ เนาะ
โอ้โฮมาใหม่แล้วบ่ครับ
โอ้ย กลับมาใหม่เลยโอ้ย มาหึงล่ะ
แม่นบ่เห็นมาโดนแล้ว
เออลูกฮวกพี่น้อง อันนี้ลูกฮวกเด้อ
ครับ
อันนี้ใหญ่ขึ้นมาจักหน่อยครับ อืม
อืม
ดิ่งพระสุธานะครับ จานละหนึ่งร้อยบาท
จ้ะ
บ่แพงครับพี่น้อง จานใหญ่ๆเลยเด้อครับนี่ เออ ทอดลงไปครับ โอ้ เผาะยังอยู่เนาะ เผาะนี่ ยังพอได้กินอยู่นะครับ เผาะครับ ใครสนใจเผาะก็มาเอาได้นะครับ โงกเราก็มีนะ อืม จานละร้อยนะครับ โงกขาวโงกเหลืองนะครับ ผสมกันไป ครับที่ตลาดพรเพชรนะ รับประกันความอร่อยความแซ่บนะครับที่ตลาดพรเพชรของเราก็จะมีอาหารการกินของกินของอยากนะครับ ใครชอบแบบไส้กรอกนี่ก็มาเอาเลยนะครับ ไส้กรอกเนื้อไส้กรอกหมูนะครับเลือกเอาเลย ตอนละสิบบาทพี่น้องเพิ่นขายฮะบักใหญ่เลย กินกับข้าวเหนียวร้อนๆกัดบักพริกหน่วยเข้าไปน้ำตาแตกเนาะ แซ่บนะครับลิ้นทางออกมาพุ่นละไป
ไข่ขาวเลยเนาะ
อืม
ขาวเลยเนาะ
หน่อไม้ก็ห้าสิบบาทครับนี่เห็ดน้อยๆนี่ก็ห้าสิบอันนี้เห็ดหยังแม่นี่
ไอ้ไข่
เห็ดไข่นี่ของผู้ใดละบาทนี่ ของผู้นี้บ่
เฮ็ดไข่บ่มีเจ้าของ
เออเห็ดไข่เห็ดไข่ก็ซั่นน่ะเออ
ป่นเนาะ
คือป่นบ่แม่
จ้ะป่นที่ล่ะแซ่บแซ่บ
โอ้ โอ้เห็ดไข่เนี่ยเอาไปป่นติ
เออแซ่บอร่อยนะเออยังแซ่บ
มันยังแซ่บติ อันนั้นเด้แม่สุดท้ายนั่นดิ
อันนี้เห็ดระโงก
เห็ดละโงก
จ้ะ
ข่อยขึ้นไว้ไข่เป็ดใช่แม่
โอ้เห็ดระโงกขาว
เห็ดละโงกขาวเป็นแบบนี้บ่อันนี้เด้แม่นี่
อ่า เออ อันไข่เห็ดระโงกขาว
อันนี้ไข่เห็ดละโงกขาว
แซ่บๆได้ดูไปแกง้
โอ แกงเลยเนาะแม่เนาะ
แซ่บเป็นหยัง
ได้การพี่น้องเลย อันนี้กำลังอยู่ในตลาดพรเพชรเลยครับพี่น้องครับคุณแม่กำลัง
สี่สิบบ่ได้
บรรยายให้ฟังว่าเอาไปเฮ็ดหยังกินแน่นะครับเอาไปหมกเอาไปแกงนะครับอืมเห็ดละโงกนะครับ
ฮะ
ปีหนึ่งครั้งหนึ่งนะครับกินก็ง่ายว่าบ่ได้ว่าสิหากินคู่มื้อใดอืม
เป็นหยังจังว่าบ่กินหลาย
ปีละเทื่อนะครับนี่ก็หน่อไม้นี่หน่อไม้หยังแม่นี่
หน่อไม้บงค่ะนี่หน่อไม้ไหลหน่อไม้ไหลจ้า
หน่อไม้บง โยมาฮอดกะไล่กันโลดเนาะเพิ่นว่าก็ได้
จ้า
เอออันนี้หน่อไม้ไร่เด้อพี่น้องเด้อจานเท่าใดแม่จานเท่าใดห้าสิบคือกัน
จ้าหน่อไม้ไหล นี่ จ้าห้าสิบเหมือนกันจานละห้าสิบ
ห้าสิบบาทจานบักใหญ่ๆพี่น้องเอ้ยโอ้ เบิ่งกว่า
ทั้งต้มทั้งบ่ต้มจ้ามีเบิด
โอ้ เออ
สุกทั้งดิบก็มี
แบบ ทรมานเจ้าของนะครับเมื่อหลังเมื่อแกะเองเฮ็ดเองนี่ก็ซื้อแบบนี้ได้นะครับ
ค่ะแกะให้ก็ได้จ้า
คันบ่อยาก อันนี้ นี่คันขี้คร้านก็เอาแบบนี้
อันนี้อันนี้ต้มค่ะมาสุกแล้ว
ขี้คร้านก็เอาแบบนี้เมื่อเลยพี่น้อง
จ้าพร้อมกินได้เลย
ไปครับแม่ บ่มีไผเฮ็ดแม่เอ้ยครับซื้อเมื่อก็ถิ่มไว้ในตู้เย็นก็ถิ่มซื่อๆ
เมียบ่มีบ่
ครับ
เมียบ่มีบ่
บ่มีครับทุกข์อยู่ครับแม่เอ้ยเมีย
เออรอกะดอก
เอ้ยเมียทุกข์
เมียเมียเมียเราถูก
เคยไหม ถามแม่ว่าเมียบ่มีบ่บ่มีว่าเมียทุกข์เนาะเห็นว่าก็ได้
เมียถูกจ้า
เอาไปบ้านแม่นบ่
อืม นี่ครับ หวายครับนี่
ลูกก็ไปโรงเรียนเมียก็ถูกไงเลย
นั่นล่ะโอ้ยหวายก็ถุงถุงละห้าสิบบาทโอ้ยถุงละร้อยเนาะ ตัวห้าสิบบาทขายอยู่บ่ ขายเนาะโอ้นี่นี่ห้าสิบบาท นี่มีถุงละห้าสิบถุงละร้อยว่าก็ง่ายว่าอยากได้รุ่นใดนะครับเลือกเอาเลยนะที่ตลาดพรเพชร พี่น้องมาบ่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับของอยู่ของกินอู้พี่น้องเอ้ยนี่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  นี่ครับ หน่อไม้ครับพี่น้องครับโอ้สดๆใหม่ๆเลยหน่อใหญ่ๆ หน่อไม้หยังแม่นี่นะ
หน่อไม้บงจ้า
หน่อไม้มง เอาอีกแล้วเด้อบาทนี่เกิดมาครั้งแรกได้ยินหน่อไม้มงเด้อบาทนี่
แม่นจ้ะ โอ้
โอ้หน่อไม้บง
เออหน่อไม้บง
อืมหน่อไม้บงพี่น้อง โอ
อันนี้หน่อไม้ไร่นี่
้ หน่อไม้ไร่นะครับ ท่านว่าง่ายๆว่าบ่มักไผละซื้ออันนี้เมื่อโลดครับตั้งไว้หน้าบ้านเขาสิหนีเลย หน่อไม้ไร่เนาะแม่เนาะ
ค่ะ
<laughs> เออ ผัก อันนี้ผักหยังแม่
ส้มมง
หนุ่มม่วงเอาไปแกงใส่หน่อไม้นี่นะบ่
แกงใส่เห็ด
แกงใส่เห็ดให้มันส้มๆนะบ่โอ
จ้า แม่น
้ เฮาก็บ่ได้ขายเห็ดเนาะแสดงว่าซื้อเห็ดอยู่พุ่นแล้วต้องมาซื้อบักส้มโมงอยู่นี่
แม่นไปเก็บบ่ได้
นั่น โอ้เป็นธุรกิจร่วมค้าร่วมขายเด้นี่เนาะ
เจ้าของหามาเองนะ
<laughs> โอ้โธ่พี่น้องเอ้ยบักกล้วยนี่นะโอ้หวีใหญ่คักแน่อยู่เด้อนี่อือหน่อมงหน่อไม้เฮาแบบต้มก็มีหน่อไม้ต้มนะครับก็ห้าสิบบาทเท่านั้นแหละครับพี่น้องครับบ่แพงนะอืมหน่อไม้จักอันนี้นะแม่นบ่อันนี้คือเอาไปเอาไว้ซุป
หน่อไม้หน่อไม้เคียนหน่อไม้ซุป
หน่อไม้เชียนเอาไว้ซุปนะแม่เนาะแม่นบ่เฮ็ดเอาไปซุปนะว่าง่ายบ่ต้องไปเฮ็ดเองนะครับมันเสียเวลา
จ้าจ้า แม่นต้มแล้ว
ตลาดพรเพชรนี่ว่าง่ายว่ายังแต่บ่ไปเฮ็ดให้กินอยู่เรือนเท่านั้นได้ขายนี่
แม่น
เนาะแม่นบ่พี่ <laughs> ว่าไปสงสัยสิไปเฮ็ดให้กินพร้อมนะครับอืมคนนับมื้อขี้คร้านเขาเด้อพี่น้องเอ้ยนะครับนับวันก็ขี้เกียจเข้าเรื่อยๆนะครับก็ไปหาอยู่หากินไปกินอาหารขยะบ้างอะไรบ้างอาหารถุงบ้างนะครับเออมันก็สิเฮ็ดให้สุขภาพร่างกายของมนุษย์เรานี่สั้นลงเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ถ้าบ่อยากอายุสั้นให้มาตลาดพรเพชรแล้วก็มาเลือกเอาอาหารการกินที่มันเฮ็ดสะอาดสดใหม่นะครับนี่โอ้ยพู้นน่ะเบิ่งของอยู่ของกินหลายอีหลีเด้พี่น้องเอ้ยพู้นน่ะแม่ค้าก็เห็นบ่ครับหน้าตาสดใสนะครับแม่ค้าเนี่ยชอบกินแต่อาหารที่มันดีๆนะครับอืมทางพี่เป็ดเด้อครับทางพี่เด้อไก่บ้านก็มีเป็ดสดก็มีไก่งวงก็มีนะว่าซั่นป๊าดโธ่ไก่งวงคือสิตัวใหญ่เนาะครับไก่งวงนะอืมอันนี้เห็ดนะครับเห็ดเห็ดหน่อไม้พู้นน่ะโอ้ยเขียบก็มีนะพู้นน่ะเขียบทางนู้นกำลังเลือกกันเขียบอยู่นะอืม
เอาคนจ้างแม่ค่ะเป็ดตัวใหญ่ๆล่ะ
อืมเป็นบักเขียบครับพี่น้องทางพู้นกำลังเลือกบักเขียบเด้อทางนู้นเด้ออืมมาเลือกเอาครับอยากได้หยังนะมีครบเบิดซุอันซุอย่างอีหลีนะครับปูปลาหน้าเหนียวมีครบเบิดเลยนะครับอืมหมูก็มีหูหมูนี่พี่น้องหูหมูนี่โอ้พู้นน่ะโอ้ได้การได้การได้การพี่น้องเอ้ยตลาดพรเพชรมีครบเบิดทุกอย่างที่คุณต้องการที่คุณอยากได้มาเลยนะครับอาหารสำเร็จรูปเราก็มีนะแบบซื้อเมือกินได้เลยนะครับนี่ข้างหลังครับข้างหลังประเภทซื้อเมือกินได้เลยนะครับไม่ต้องเสียเวลาอันนี้นะครับใครอยากกินอะไรก็มาเลือกเอาเองได้ทันทีนะลูกศอกลูกสิ้นมีครบเบิดนะไปเบิ่งร้านปลาจักหน่อยพี่น้องร้านปลานี่มันสิมีปลาคือเก่าอยู่บ่ไปเบิ่งก่อนโอ้นี่หมากทุเรียนเนี่ยพี่น้องเด้อนี่อืมทุเรียนยังหลายอยู่เด้ยังได้กินอยู่เด้สี่ร้อยห้าร้อยหกร้อยนะครับบักทุเรียนแซ่บๆเลยพี่น้องเอ้ยนี่ทุเรียนนี่โอ้เราปอกงามขนาดเลยนี่ๆๆๆปอกใหม่ๆนี่แม่นบ่นี่
ค่ะ
โอ้ยเหลืองเห็ดอวยสวยนอนอยู่นี่กับหมูน้อยนี่เนาะเห็นว่าก็ได้บักทุเรียนหรือหมูนี่ <laughs> ป๊าดแม่ค้าบัดแฮ่งงามกว่าอีกบาดนี้โพดโพบักโม่บักแตงอืมเลาขายทุเรียนนี่บ่เลาจั่งงามเนาะ
จ้า
อู้นั่นกำลังปอกอยู่น่ะพี่น้องนะ อืม ตีออกมาดู ตีออกมาก็เหลืองอ้วยซ้วย นอนอยู่คือหมูน้อยนี่แหละครับ อืม
แซ่บ
โอ้ย คักขนาด แซ่บคัก ใส่เอาแม่ค้าหลายๆจักหน่อยเด้อ ผู้ใด เพื่อผู้ เพิ่นสิกินข้าวแล้วแซ่บอะนะ
ค่ะ
แม่ค้าขายดีบ่ช่วงนี้
แต่เราไม่กิน ขายดีค่ะ
หือ คนมาหลายบ่
ค่ะ ขายดีเรื่อย
เขาคือ เขาคือว่าคนบ่ค่อยมาช่วงนี้ เขาไปชายแดนหมดบ่หรือจั่งใด <laughs> เออ
ๆ เขาไปหาคุณแม่เบิดแล้ว
เออ เขาไปเบิ่งอั่นชายแดนว่าซั้นว่า เออ หมู่โทรมาชวนอยู่เดะ
เขาไปเบิ่งหน้า
บ่ไปบ่ว่าซั้น เออ
เขาไปเบิ่งหน้าค่ะแม่
เนาะ โอ้ย ข้อยก็บ่อยากไปแหล้วว่าซั้น มันช้ำใจว่าซั้นดอกว่า เออ ข้อยบ่มีพี่น้องอยู่ทางพู้นแหม <laughs> เออ
ไปหาแม่ทัพภาคที่สอง
เนาะ เราบ่มีพี่น้องอยู่ทางพู้นคือกันกับท่านนายกหั้นนะ
ไปให้กำลังใจแม่ทัพ
อืม
ให้กำลังใจแม่ทัพภาคสอง
นี่เด้อ นี่เด้อพี่น้อง เอ้า ลุงปีเตอร์คือกันครับ ให้กำลังใจเด้อครับเด้อ แม่ทัพภาคสองก็ได้ อย่าน้อยใจครับ สู้สู้ อืม ท่านแม่ทัพเอ้ย ซั้นดอก อืม เป็นกำลังใจ เป็นกำลังใจนะครับ แม่ค้าอยู่ทางตลาดพรเพชรก็เป็นกำลังใจคือกัน นี่ครับหมากทุเรียนครับ หมากถั่วเรียนนะครับ กองเอเล่เลยพี่น้องทางฝั่งสปป.ลาวเรียกว่าหมากถั่วเรียน นี่ปลาสดๆจะอยู่มุมนี้นะครับ ปลาน้ำโขงนะครับ ปลาน้ำโขงจะอยู่ทางนี้เด้อครับเด้อ ผู้ใดสนใจอยากได้ปลาน้ำโขงนะครับ ต้องเลาะมาทางนี้นะครับ จะมีปลาน้ำโขงขายฝั่งทางนี้ หลังตลาดครับ หลังตลาดนะครับ จะมีปลาน้ำโขงสวยๆเลยครับนี่ อืม พี่น้องมาเลือกเอาเลย บ่ว่าสิเป็นปลาคบนะครับ อันนี้ปลาเข้าเนาะนี่เนาะ ปลาเข้า ปลานาง ปลา ปลาหยังฮื้อนี่ ปลาคัง อืม ปลา ปลาโจก อันนี้ปลาโจก อืม อันนี้ปลาอีตุ๊ เออ โอ้ย เออ ได้เรียนรู้ปลาไปนำ คั่วให้พร้อมพี่น้องเอ้ย ขอให้บอกเพิ่น เพิ่นจัดการให้เรียบร้อยอย่างดี สวยงาม อวยซวย นี่ครับ คันอยากได้เอาไปเฮ็ดแดดเดียวนี่ได้การเลย มาเลือกเอานะครับ ด้านหลังตลาดเด้อครับเด้อ มีหลายร้านนำกันครับ เกี่ยวกับปูปลาหน้าเหนียวครับ ที่ตลาดพรเพชรนะครับ มาเลยครับ มาเลย บ่ผิดหวังพี่น้องเอ้ย อืม ปลาสดๆใหม่ๆ ตลาดพรเพชรนี่ต้องมาด้านหลังตลาดเด้อครับเด้อนี่ เออ งามขนาดเลยปลาก็ได้ อืม เอาไปปิ้ง เอาไปทอด สุดแล้วแต่มักแบบใดพี่น้อง อืม พู้นน่ะ ไข่ปลาก็มี เว้ย พี่น้องเอ้ยพู้นน่ะ ปลาตองก็มี ปลา อันนี้ปลาหยังแม่นี่
ปลาปากปลา
ปลาปลาปากเนาะนี่ ป๊า คือมาใหญ่แท้ปลาปากนี่
จ้า
ปลาปากใหญ่พี่น้องเอ้ย ขายดีบ่แม่ช่วงนี้
จ้าพอได้ขายค่ะ
พอได้ขายเนาะโอ้ย
ค่ะ
เอาดีใจนำอยู่ดอกซั้น <laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อยู่ดีมีแรงกันเนาะ ซุผู้ซุคน
จ้า
บ่ได้มาเป็นหลายเดือนนะครับพี่น้อง
ค่ะ
ลุงปีเตอร์ก็บ่ได้ค่อยมาเลยนะ ตลาดพรเพชรครับ ยังคึกคัก ยังของหลายของกินสดๆใหม่ๆคือเก่านะครับ ไม่ลดคุณภาพลงเลยนะครับ ถึงจะมาครั้งไหนนะครับ ของก็ยังสดใหม่ดีเหมือนเดิมนะครับ นี่เบิ่งบักนาวเราเกลี้ยงอุ้ยลุ่ยอยู่ โอ้ย คัดสรรมาอย่างดีเด้อครับนี่ แล้วก็ใส่ถุงนะครับ เรียงเป็นระเบียบเรียบร้อย สะอาดสะอ้าน นี่ครับสำคัญมากๆเลยความสะอาดนี่ครับพี่น้องครับที่ตลาดพรเพชร น้ำปลาแดกก็มีคู่ยี่ห้ออยากได้ยี่ห้อหยังบอกเพิ่นนะครับนี่นี่นะอันนี้ก็แม่นหยังอันนี้คือจั่ง
ขนมจีนค่ะ
ตามหมายเมืองนครพนมพู้นบ่นี่อันนี้ตามหมายมุกดาหารเนาะ
แม่นค่ะแต่เพิ่นมีสาขาสอง
อืมข้าวปุ้นข้าวปุ้น อ๋อเรามีสาขาอยู่นี่พู้นน่ะผักเราเรียงเป็นระเบียบเรียบร้อยอันนี้ก็บ่แม่นเมียทหารคือกันบ่น้อคือจั่งเป็นระเบียบแท้เนาะ <laughs> เออพู้นน่ะโอ๊ยอือโอ๊ยเนาะให้พี่น้องทางเขมรมาเบิ่งเด้เนาะอือนะกระแม่มาเบิ่งแหน่เด้อนี่เป็นระเบียบซะเด้อนี่นะอืมพวกเราพร้อมอยู่เด้อนะแม่นบ่พร้อมอยู่บ่
พร้อมค่ะ
พร้อมเนาะเป็นกำลังใจเนาะ
ค่ะ
เป็นกำลังใจส่งไปชายแดนพู้นล่ะครับอืมแม่นว่าก็ได้นะครับสู้ๆเด้อทหารก็ได้อืมตรึงเอาไว้ตรึงเอาไว้นะครับอย่าปล่อยให้หลายๆอย่างมันเกิดขึ้นนะครับแต่ก็สันติวิธีนั่นแหละนะครับนะที่สำคัญที่สุดก็คือให้เราอยู่ในความสงบเรียบร้อยเป็นดีที่สุดครับพี่น้องครับอย่ารบราฆ่าฟันกันเป็นเรื่องดีที่สุดนะลุงปีเตอร์สนับสนุนให้ตกลงกันได้คุยกันได้นะครับจะเป็นเรื่องดีกว่านะครับดีกว่าที่สิมีการทำกันรบรากันนะครับบ่เอาบ่เอานะครับอืมขนมทางพี่เด้อพี่น้องขนมทางนี้อืมทางนี้มีขนมนะครับพริกบักพายมีครบเบิดของอยู่ของกินขนมหลากหลายเลยครับพี่น้องครับอันนี้ของแห้งนะครับเด้อปลาหมึกแห้งกุ้งแห้งนะครับปลาแห้งมาได้เลยเลือกเอาครับถุงร้อยสองร้อยนะครับแคบหมูนะหุ่งก็มีครับพี่น้องไข่มะม่วงมันมีหมดหมากไม้
บักมี่ซื้อแหน่ค่ะซาวบาท
อืมบักมี่พี่น้องเอ้ยซาวบาทเท่านั้นนะบักมี่นะ
หวานแซ่บเดะทองประเสริฐ
หวานแซ่บอีกว่าซั่นว่าอืมมาเอาเด้อครับเด้อตลาดพรเพชรสาบลาบอยู่นี่พี่น้องไอ้ของอยู่ของกินหลายคักแน่อีหลีของหวานกับพุ่นน่ะพี่น้องโอ้ยพุ่นน่ะของหวานไหมขนมไทยครับแม่อาจขนมไทยเด้อแวะมาได้ครับเบิดละเด้อกะละมังใหญ่ๆนี่
อ่า สิเบิดแล้วจ้า
ตักขึ้นมาขายเบิดละเด้นี่พุ่นเบิดละอันนั้นกำลังกินข้าวครับเมื่อยหิว
หิวค่ะ หิว
หิวแล้วเนาะไม่ได้แอดแมงกุดจี
เงินนะจ้าจ้ากุจีมันมัน
แมงกุดจีครับพี่น้องครับนี่
อองโบราณ
นานๆนึงจะได้เห็นเด้อพี่น้องเด้อนี่เด้อ
เออ
มาแวะเอาเด้ออยู่ตลาดพรเพชรเท่านั้นล่ะ
จ้าจ้า
นี่ได้แม่ค้านี่ผู้อ้วนพี่ๆนี่เด้อแม่ค้าเด้อกินกุดจี้หลายๆนี่สิอ้วนคือเรานี่
จ้า สาธุ กินมันก็บ่อ้วนได้ยา
<laughs> เออกินกุดจี้หลายๆโลดสิได้อ้วนสิได้ตุ้ยคือแม่ค้าเด้อนะครับคักแน่ค่อยคักหลายถึกใจหลายอุ้ยกุ้งฝอยพี่น้องกุ้งฝอย สดๆใหม่ๆเด้นี่ ยังดิ้นดูดาวอยู่เด้นี่นะอืมลงเด้งลงเด้งลงเด้งอยู่นี่พี่น้อง กุ้งสดกุ้งสดอันนี้ นี่ครับกุ้งฝอยจานเท่าไหร่ครับนี่กุ้งฝอยยี่สิบบาท
ค่ะ
โอ้ถูกๆนี่แหมพี่น้อง ฟ้าวมาเอาเด้อครับเด้อเบิ่งรายการแล้วให้ฟ้าวออกมาเอาเด้ออืมตอนนี้ของสดๆใหม่ๆเข้าเต็มตลาดเลยครับฟ้าวออกมาเลยครับที่ตลาดพรเพชรนะครับ เอาละครับมื้อนี้ครับลุงปีเตอร์นะครับก็สิขออนุญาตลาพี่น้องไปซะก่อนนะครับเอาไว้มีโอกาสพบพ้อกันใหม่นะครับเมื่อ มีโอกาสได้เดินทางมาจังหวัดมุกดาหารลุงปีเตอร์ก็สิมาแวะหาพี่หาน้องทางเมืองมุกดาหารนะครับแวะมาร้านค้าต่างๆให้เราได้ชมกันนี่แหละครับ อยู่ดีกินแซ่บอยู่แซ่บกินนัวได้อพี่น้องเด้อ สุขสำบายดีสุผู้สุคนเปิดอาดลาดสวัสดีครับปะโลงโปงเปงจวดโลดเด้อพี่น้อง